คุณฝ้ายไหนเล่าซิยังไง moment เรากับคุณแอปเปิล
ไม่มีอะไรเลยค่ะ
<laughs>
ฝ้ายกับน้องเป็นเป็นพี่น้องกันปกติเลยค่ะแค่ทำเพลงด้วยกันแล้วมันแบบ
อืม อืม
อ่า เผอิญว่าเพลงมันแบบมันหวานก็เลยแบบแสดงออกในการแบบจิ้นจิ้นอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยเป็นที่มาของแบบฝ้ายแอปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 คือเรารู้จักกับน้องมานานอยู่แล้วสนิทกันอยู่แล้วใช่ปะ
ก็ ก็ในระดับหนึ่งค่ะ
อืม
ก็ไปไหนมาไหนด้วยกันกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถามว่าเป็นแฟนกันไหมยังไม่ใช่ค่ะยังไม่ใช่
ด้วย moment นั้นที่เราแบบถ่ายลง TikTok ไปคาดหวังไหมว่าแฟนๆจะจับจิ้น
ไม่ได้คาดหวัง
อืม
แต่พอมันออกมาในรูปแบบนั้นเราก็รู้สึกว่าเราเราเราก็โอเคเราก็ไม่ได้ไม่ได้มายอะไรเราก็รู้สึกว่าเออมันก็น่ารักดีอะไร
อืม อืม ณ moment จริงๆในตอนนั้นมันยังไงเธอเขินไหม
มันก็เขิน
เออ
ใครอยู่ใกล้น้องก็เขินชีเป็นคนน่ารักอะชีเป็นคนแบบน่ารักเป็นคนแบบ
เออ
เอออยู่ใกล้แล้วหายใจโล่ง
มันไม่หวั่นไหวบ้างเหรอเธอหรือยังไง
ไม่กล้ามากกว่าไม่กล้าไปอะไรกับน้องหรอกเพราะว่าน้องเป็นคนที่น่ารัก
อืม
จนเรารู้สึกว่าเกรงใจมากเวลาที่เราจะพูดอะไรด้วยความเป็นตัวเราเราพูดตรงเราพูดแบบ
อืม อืม
เราพูด ทะลึ่งตึงตังตลกโปกฮาบางทีเราก็ไม่กล้าเล่นกับน้องด้วยความที่ลุกน้องเรารู้สึกว่าแบบ
อืม
เกรงใจนะเป็นแบบอืมอะไรอย่างเงี้ย
แต่แฟนๆก็เชียร์กันหนักมากนะฝ้ายจนแบบเกิดแฮชแท็กที่เธอพูดมาเออฝ้ายแอฟ
ใช่ ฝ้ายก็ เอาจริงๆฝ้ายทำงานหนักมากจนรู้สึกว่าถ้าต้องมามีใครสักคนน่ะก็ต้องดูแลให้ดี
อืม อืม
แต่ว่าตอนเนี้ยยังรู้สึกว่ายังดูแลใครได้ไม่ดีหรือว่าดูแลใครได้แบบยังไม่เต็มที่ขนาดนั้นก็เลยยังแบบไม่อยากให้ใครมาแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเสียใจอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ด้วยกระแสด้วยปั๊บป่าตอนนี้เขากำลังมาแรงกันเขาเขาด้วยกระแสหรือเปล่ามันทำให้แบบคนจับจิ้น
ก็โพคิงชัดเจนมาแต่ไหนแต่ไรนะ
เออ
ไม่ได้แบบ ไม่ได้ปิดเลยไม่ได้ปิดเลย
อืม อืม
ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียว
<laughs> แต่เราก็เป็นคนพูดไหนๆอะไรแล้วว่าเราอ่ะไม่ติดกับเรื่องเพศอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ได้ติดอยู่แล้วสบายใจตรงไหนก็ตรงนั้นครอบครัวก็
อืม
ก็ให้ให้เกียรติ ในสิ่งที่เรารู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารักอะไรเขาก็รักด้วย
อืม อืม
แล้วเราอยู่ตรงไหนแล้วเราสบายใจเขาก็ไม่ได้ห้ามไม่ได้ว่าค่ะ
อืม อย่างแอปเปิลนี่เขาน่ารักเป็นแบบในสเปคเราเลยปะ
ในสเปคเลยไหมไม่มีสเปคอะฝ้ายอะแต่ว่าถามว่าเขาน่ารักไหมเขาน่ารักมาก
เออ เพราะเราอยู่ด้วยหวั่นไหว <laughs> ใช่ไหมล่ะ
ก็น่ารัก
เออ มันจะมีทางเป็นไปได้ไหมฝ้ายในอนาคตอย่างเงี้ยเพราะแฟนๆเขาเชียร์กันหนักมาก
ไม่รู้จริงๆเลยนะในอนาคตเอาจริงๆไม่รู้เลย
อืม อืม
แต่ตอนเนี้ยไม่มี
อืมพอมันเป็นข่าวมีโอกาสได้คุยกับน้องปะ
ก็มีน้องก็ขำ
เออ
ฝ้ายก็ เออน้องก็เป็นคนส่งมาให้ดูด้วยบางทีก็เลยแบบเออเออน่ารักดีน่ารักดีค่ะ
อืม เออ มันจะทำให้แบบทำคลิปต่อไปเสิร์ฟแฟนๆอีกไหม
ก็มีค่ะเหลือรอปล่อยเพลงอีกตั้งสองเพลงสามเพลงเงี้ย
มันจะกว่าเดิมไหมเธอมันจะยิ่งกว่าไหม
ความหมายของเพลงต้องไปฟังกันเอา
ว้ายตายเลย เตรียมปล่อยเมื่อไหร่เตรียมปล่อยเมื่อไหร่
ก็ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี้ยค่ะ เป็นแบบ cover เพลงลง
อืม
YouTube ในช่องของน้อง
อืม
แล้วก็เร็วๆนี้อาจจะมีทำ YouTube ด้วยกัน
เอ
ทำ YouTube ด้วยกัน
อ แสดงว่าจะมีผลงานคู่ให้แฟนๆได้เห็นเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ในอนาคตเดี๋ยวว่ากันใหม่
ใช่ค่ะ
เออ